ว่าไปตลาดนัดกับแม่ แม่ว่าอยากกินย่างไส้หมูล้างน้ำส้มสายชูล้างเกลือจ้ะ
นี่ละเอามือนี่ละยามหิวหิวมา
แต่ว่ายามฮ้อนนั่นติ ยามฮ้อนนั่นติ
เออ โอ้ยเริ่มหอมเด้อบัดนี้เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ม่วนดีใจ
ไม่ยัง
ขอบคุณคุณนิโคเด้อจ้ะเมื่อวานวันเกิดแม่ม่วน คุณนิโคว่าให้ซื้อว่าเค้กวันเกิดให้แม่ม่วน
โอ้ ย่างใส่หมู
ย่างใส่น้ำกันเด้อจ้ะ
กับซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ก็ทันได้ซุปดอกล่ะเอฟ
คุณหลายๆก็เลยได้เอิ้นน้ำเพิ่น
ซีซุมองแล้วครับ
ครบเครื่อง
เบิดเลย สวัสดีครับสวัสดีตอน เช้าๆครับสวัสดี เอฟ ซี สมองสวรรค์ครับ ตอนเช้าผมยังรุ่นมารีวิวบัก หูหาวมะนาวโฮ ก็ถือว่าเป็นหน่วยอยู่สมมันแหลงมันแห้งวันสิบ่เป็นหน่วยเนาะ นี่ครับ แดงจ้าไอ้วายอยู่มาเด้อพี่น้องมาเก็บเอาไปอยู่ไปกิน ผู้ใดมัก สมป่วยลอยดีดีแก่แดดแจ๊ด ฮ้อนดีตัว นี่มากอันนี้ ก็ถือว่าเป็นหน่วยแน่อยู่พอได้เลี่ยมอยู่นี่ ทางพุ่นแมันบัก อินทผลัมครับ แห้งแล้งก็ยังเป็นหน่วยอยู่เอาหน่อยเอาป้อมแม่แป้มอยู่ปันบักว่าน้อยเอารถ ทางพุ่นมันแม่ใหญ่กับแม่น้องไอ้ครับกำลังเฮ็ดเตรียมเนี่ยอยู่เนี่ยกินใส่ง่าย ไปเบิ่งเมนูเพิ่นมื้อนี้เตรียมเมนูหยังแหน่มาไว้อยู่กินตอนเช้าครับ ดังไฟข้างหม้อ นี่เป็น งวกใส่งวกหัวอยู่ทางพุ่นแม่นแม่เพิ่นกำลังขูดหน่อไม้
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ หมู่บ้าน
เมนูตอนเช้า
หมู่บ้านไปตลาดนัดกับแม่ แม่ว่าอยากกินย่างไส้หมูแม่น้องไอก็เลยไปซื้อไส้หมูมาจ้ะนี่
อืม
เอาล้างสะอาดแล้วล้างน้ำส้มสายชูล้างเกลือจ้ะแม่น้องไอสิมาต้มอีกให้มันเปื่อยๆจักหน้อยแล้วจังย่างจ้ะ
ก็ยำกรุบๆนี่ว่าติ
แม่นจังสิเอามาหมักย่างนี่ เอาตะไคร้ลงไป ต้มให้มันเปื่อยๆจักหน่อยจ้ะ สิมาย่างแม่ว่าอยากกิน ซื้อมาร้านนั้น
ใส่หมูพันตะไคร้ก็แซ่บอยู่เด้เนาะคือเฮ็ดน้ำจิ้ม
มื้อนี้บ่พันตะไคร้ดอกพี่น้อง
นี่คือย่างธรรมดาติมื้อนี้
แม่นย่างธรรมดาหมักย่างธรรมดานี่ล่ะ
โอ้
ไปซื้อร้าน อันตลาดนัดเสือโกกคือเก่าล่ะจ้ะซื้อยามใดแล้วก็แถมยามนั้น
สาวสวยบ้านนั้นโฮไฟนบ่
โอ้ยใจดีคักแม่นแม่ค้าขายหมู
<laughs>
ผู้งามๆก็มูลล่ะพี่น้องเราใจดีตัว
เออ สังเกตเบิ่งโลดติเทิงเทิงผู้งามเทิงใจดีพร้อม
แม่นแถมตลอดจ้ะอย่าลืมไปอุดหนุนเราเด้อพี่น้อง
โอ้
ใจดีคัก
โอ้มันน้ำบกแล้วมันสิพอได้อยู่บ่นี่หึ
บกแล้ว
เนาะ
ก็ไปย่างแล้วพี่น้องไปหมัก
ไปตักออกไปไปมักเอา
อ่ะ บงซะเถอะ ข้างอันนี้ต่อ อูหน่อไม้จ้ะ สิอูหน่อไม้ซุปพร้อมเด้อ
โอ้ของเสียบตัวนี้
นี่แหละ ซุปหน่อไม้กินกับย่างใส่หมู ผักเป็นหยังแล้ว ย <laughs> พี่น้อง มุมของ
ผู้ยังหนึ่งโอ้ยบ่ต้องย่างกันเด้อดอกแม่น้องไอ้เอ้ยหั่นโลดทอบ่ว่าซะติ
เออ จังหนึ่งเพิ่นก็สิย่าง
กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีเด้อใส่หมูนี่
ต้ม หมักให้มันเข้าเครื่องจักหน่อย
ยามโมไปไปการไปงานเนาะได้กินใส่หมูนี่ว่ามันคักตัวเด้
เฮาจัง แม่น เออ
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ว่าละพอได้อยู่ได้กินอยู่
เฮาต้องหมักเครื่อง
นำตลาดแต่มื้อนี้ต้องหมักก่อนบ่
แม่นหมักเครื่องให้มันหอมๆอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ
ไปย่างพอมันตึงๆนี่ติ
แม่นย่างให้มันเหลืองๆหอมๆ
บ่เอามีดตัดมาเนีบเนีบ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยจ้ะแนวเฮาสิตำหมัก
ตำจึงมาก่อนซะมันเย็นเนาะ
แม่นให้มันเย็นก่อนเราจั่งหมัก
อืม
โดดดงออกโลด
แต่ไม่แห้งเลยปวดหัว
เอาคือเก่า <laughs> ออกก็เอาคือเก่าพี่น้อง
หอมหอมคือเก่าแล้ววะติ
หอมคือเก่า <laughs> เอาหยังก่อน
ดีบ่ใส่
ใส่อยู่
เดี๋ยว
ตำแบบนี้มันละเอียดก่อน
ตำเครื่องก่อน <laughs> ตำเครื่องก่อน
มันจะงามบ่ติแม่ว่า
เดี๋ยว หมักจ้ะ
ถือกินหากไปสิกินเนี่ย
หอมห่วยๆติ
คือกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแม่นหอมห่วยๆมันเป็นแซ่บ
เอารสดีจ้ะ ดีใส่จังน้อย ซอสฝาเขียว
ปลาเขียวเนี่ยปลาขาวเนี่ยนำลงไปตัวปฏิ
ปลาขาวลงไปบัดนี้ <laughs> ทางละเล็กละน้อย นี่ซีอิ๊วขาวจ้ะ
สิได้ความหอม กลมกล่อมเข้ากันมับ
คลุกเข้าบัดนี้เอาบ่มีถุงมือ
อืม
เอาอยู่หน้าหน่อย <laughs>
นี่ทางที่ละก็ดีแล้ว เขาเจ้าว่าฝนสิตกกันวันที่สองไปหาสามสี่ห้าหกเจ็ดไปนี่
โอ้ยให้ตกแน่พี่น้องเอ้ย
คือมีจริงๆแท้เพราะว่าเนาะ
น้ำบ่ไหลแม่น้องไอ้ได้แก่ถ้วยมาล้างทุ่งนาจ้ะ
พยากรณ์อากาศ
คักเนี่ย แม่น้องไผ่กับน้องไผ่มาแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าหั้งไปอาบน้ำทุ่งนามื้อนี้เพิ่นพากันไปอั่น
แม่น อืม
หยังก่อ
ซื้อสุดซื้อสุดไป
ซื้อสูทนักเรียนสิเปิดเทอม
ไป ไปปฐมนิเทศต้นปฐมนิเทศเนาะ
แม่น สิเปิดเทอม
ช่วงบ่ายพุ่นล่ะ
ของน้องไอ้ก็สิเดือนหน้าจั่งสิเปิดพวกมหาลัย
อืม
ก็เลยบ่ทันได้อันนั้นนำหมู่กำลังเตรียมอยู่คือกันล่ะ เตรียม
ไปครับน้องไผฟังข่าวแม่ใหญ่เผิงแม่ใหญ่เผิงเว้าว่าโอ๊ยอย่าตั๋วข้อยเด้อแม่ใหญ่เผิงว่า
<laughs> ฝนน่ะ
โอ้ยเออฝนอย่าตั๋วเด้ออย่าตั๋วเด้ออย่าตั๋วบัดแม่ใหญ่เผิงว่า
อย่าตั๋วฝนข้อยเด้อติ โอ้ ยตกแน่เถาะ
ตก ตกอีหลีแน่เด้อบัดนี้
สิแม่นอั่นลำบากคักพี่น้องเอ้
เลาก็ข่าวว่า
ย
heat stroke โอ้ยคนสมาตายหลายแท้น้อเพิ่นว่า
อั่นร้อนแล้วยังบ่พอน้ำก็ยังบ่ไหลนี่แหม
แม่น
มันไหม้ซำหมดมันไหม้บ่แม่นว่าอั่นบ่มีพี่น้องมันร้อนอากาศร้อนหลายซำหมดเลยไหม้ผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านเลาบอกมื้อเช้าเลา
อืม ของบ้านเรา โอ้
LINE มาบอก <laughs> แม่นเลา
เตี้ย
LINE เข้ากลุ่ม
อืม
เลาว่าอั่นซำหมดมันไหม้อิหยัง
ใครอยู่อั่นวัยรุ่นมีน้ำอยู่ทุ่งนา
มีน้ำสำรอง
แต่ว่าน้ำอยู่ในบ้านก็เบิดแล้วว่าสิได้แก่ไปให้แม่ตู้อาบแล้วต่อไปนี่
<laughs> มื้อนี้พอมาอาบได้ก็อาบอยู่ทุ่งเอาจ้ะ
อืม แม่นเอาหมักจะข้าวก่อนยังเอาไปย่าง
แม่น
ซ้ำหน่อไม้มัน
หมูหน่อไม้สุกก่อน
ได้ได้ปรุงแม่นไปปรุงหน่อไม้ก่อนเปียงเฮา
ใส่แต่น้ำปลาแดก
แม่เลยใส่ปลาแดกไปนั่น
บ่ใส่แต่น้ำปลาแดกกับชูรสกับพ่อ
ติ แม่น้องเอาปลาแดกไปใส่แม่
ใส่บ่
เพราะว่าเฮาอูไว้แต่ซุป
อืม ไปซุปไหม
เดี๋ยวล่ะอูไว้แต่ซุป
จังนัว มันมีกินน้ำ
ผงชูรสมา
ชูรสกับพ่อ
แม่น
เฮาอูไว้แต่ซุป
เสียบเป็นหยังสุดติ
เอาปลาแดกนี่ใส่
ปลาแดกนั่นล่ะ
แม่บ่มักที่ปลาแดกขวดเรามักปลาแดกปุกเด้
ปลาแดกกระปุก กระปุกบ่น้อยใส่เดิมบ่ได้มา
อืม
เป็นธรรมดาปลาแดกน้อยพอน้อยซอยเดิมเนี่ย
เอา ของปลาหน่อยใส่เดิม
คักอยู่เด้ฝาแดงก็แซ่บของเพิ่นอยู่ ถือว่าผ่านอยู่
ปลาแดง
ปรุงชูรสแหน่ปรุงน้ำปลาแดกลงไปก็หอมยามนั้นเฮามาซุปกันห่วยว่ามันคักอยู่เด้
ร้อนไปใส่ พอละ
ถือแก้วผู้เฒ่าต้นน้องใหม่เพิ่นว่า
ยามสุกจังเอาใส่อีก
แม่นเฮาซิมมันก่อนเนาะแม่แม่นบ่
พอละทำนี่
แม่นๆ
สุกมากดปรุงอีกอยู่ เอาปรุงแล้ว
ของแท้นำดำปื้อๆนี่นำเสียนาง
พอแล้วพอแล้ว บัดนี้เฮาสิย่าง
ค่ะ
เดี๋ยว กระถางเล็กขึ้นมาย่างใส่หมูตัวเฮาบัดนี้ นี่ล่ะเตาโบราณแม่แต่เก่าก็จังซี่เนาะใครตัวบ่เป็นก้อนดินแก่น
ก้อนก้อน ดินหินก้อนหิน
ก้อนดินแก่นแหมอันหมู่ก้อนใหญ่ๆ
ปั้นเอาได้แต่จี
แม่น
สมัยแต่จีปั้นปั้นก้อนเสา
เขาเจ้าปั้นก้อนเสาอยู่เทิงเรือนเนาะแต่กี้เนาะหมู่เขาเจ้าอยู่
เออ เอา ยับออกมาเพราะ
นั่น พอได้ย่างแหน่ว่าติ
มันกว้าง อืม
ซุมื้อนี้หายากแล้วปั้นก้อนดินนั่นมาเฮ็ดก้อนเสา กับอันคิงไฟ
หาก้อนหินเลยเลยอันนี้
แม่นมีแต่ก้อนหินแหล้ว
ก้อนหินเขามาเฮ็ดถนน
ก้อนใดพอเหมาะก็เอาตัวว่าติ
ต้องไฟอ่อนๆดิไฟมันนั่นจักหน่อยก่อน เนาะ
พอดีกับแมวทานใส่ก็สิพอดีแหละเป็นทาน
ย่างไฟอ่อนๆ
ก็ว่าย่างใส่หมกตึงก่อนว่าติ
ตั้งสูงๆจักหน่อย เดี๋ยวมันเป็นนั่นจักหน่อยก่อน น้องไอ้ลืมเอาแนวฉีกมา
นี่ละเอามือนี่ละ ยำโลด
มือนี่แหละพี่น้อง
แซ่บคือเก่าล่ะก็ยำหิวๆมา
แต่ว่ายามฮ้อนน่ะติ ยามฮ้อนน่ะติ
เออ
ตอนนี้ก็ใส่มือได้อยู่
แสดงว่าบ่ได้อยู่กำคือมีตู้
บ่ได้เอาใช้ชีมา
บ่แม่น้องไอ้บ่ได้อยู่
เอา
<laughs> ลืม
กำ
โอ้ย
แม่น้องไอ้ผ้าขอด ไอ้บ่ได้อยู่กำ อยู่ประตู
เลยบ่บ่บ่ทนร้อนคือมีตู้ว่าติ
แม่น ผ้าขอดน้องไอ้
นี่ละส่ำนี้ก็ได้แล้ว
เอาขาออกเลยได้ผ้า
ย่างไฟอ่อนๆไว้จักหน่อยเนาะมันจั่งสินั่น
ไฟอ่อนๆ
อ้าวบัดนี้ลงเตาลงย่างเหล็กย่างแล้วเด้อบัดนี้ อีกบ่โดนนะครับประมาณสิบกว่านาทีหรือว่าห้ามๆยี่สิบนี่ก็แม่น ได้กินแล้วล่ะ โอ้ยเริ่มหอมแล้วเด้อบัดนี้ แตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วพี่น้องเอ้ย ถือกิน พริกไทยถือกิน หากผักชีกินหรือว่าที่เพิ่นเครื่องปรุงเครื่องแต่งโอ้ยหอมห่วยๆหิวข้าวยาวๆบัดนี้นี่ กำลัง เริ่มสิได้แล้วครับนี่อีกบ่โดน โอ้ยเหลืองงามครับพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วย
เป็นจั่งใด เอาสิแม่นเป็นประตูบ่ล่ะ
อืม
อยู่กำ <laughs> สิจับพี่น้องเอ้ย
อืมจับมันครับรถนั่นละ
เดี๋ยวเราเข้าข้างของสวนเดี๋ยว
นี่ครับ
เอาแม่ม่วนดีใจ
ไม่ยัง
ขอบคุณคุณนิโคเด้อจ้ะเมื่อวานวันเกิดแม่ม่วน
อืม
คุณนิโคว่าให้ซื้อว่าเค้กวันเกิดให้แม่ม่วน
โอ้โห ห่วยวางสั่นที
<laughs> ดีใจหลายเพิ่นว่ากำลังหดส้วนอยู่ห้องบอกแม่ม่วน
โอ โอ
เอ้ยเพิ่นดีใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพิ่นได้ฉลองวันเกิดให้แม่ม่วนพร้อม
้ โอ้ เพิ่นว่า
แม่นซื้อแจ่วฮ้อนมาเฮ็ด เลี้ยงพ่อเสียงกับแม่ม่วนเพิ่นว่า
ส่วน ส่วนกินเด้อว่าติ
แม่นจ้ะ
เอาเอา
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
เช้านี้เรากินย่างไส้หมูกับซุปหน่อไม้ก่อน
กินใส่หมูก่อน <laughs> จังกินวันเกิดแม่ม่วนเด้อจ้ะ เอานี่พ่อไปเฮา
พอแล้วเอาโลด
เอาหมดเลยติ
แม่นๆไปไปเอามาหั่น
เอาตัว มามาพี่น้องน้ำจิ้มแม่น้องไอ้ก็ ตำแล้ว
เรียบร้อยแล้วเด้ติ
แม่นตำน้ำจิ้มไปแล้ว
โอ้ไก่ฮ้อง
นี่
มันฮ้อนนั่นแหล้ว
ฮ้อนอยู่อย่าเฟิ่มเขาสิว่าเนาะ <laughs> สิหั่นหน่อยๆจักหน่อยดอกย่านพ่อกับแม่ ว่าหยำบ่ได้แต่ว่าก็พออยู่ได้แม่นบ่ลุงรุ่น
แม่น มันพออยู่เด้เสียมึงแล้วพี่น้องเอ้ย
พออยู่ ติ
พออยู่รุ่นอดบ่ได้เนาะเฝ้าโดนได้มันบ่แม่นแนวเฝ้าโดนเด้แนวมื้อนี้
<laughs> ให้ลุงรุ่นเป่าข้าวอัน
มันก็น่าซั่นดอกเอาซะตัว
บอกกับคุณนิโคอยู่
สองสามคำนี่แหละ มาเด้อคุณนิโคมากิน ย่างใส่หมู
อย่างใส่น้ำกันเด้อจ้ะ
กับซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ก็ทันได้ซุปดอกเอฟ
ขอบคุณหลายๆทั้งให้
ซีซุมองแล้วครับ บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมากิน
อัน ทั้งให้ทุนการศึกษาลูกหลานคุณนิโค
ข้าวง่ายนำวัยรุ่นแม่น อืม
ทั้งงานโอ้ยซื้อเค้กวันเกิดให้แม่ม่วนฉลองพร้อมเพิ่นว่า
เห็นแม่น้องไผ่ยิ้มปุยปุยอยู่กับน้องไผ่
<laughs> แม่น้องไปดีใจไปแล้วไปซื้อแล้วซื้อชุดซื้อหยัง
อืม อืมไปแล้ว
โอ้ยขอบคุณคุณนิโค
อืม
ให้ทุน
การศึกษา
การศึกษา
ลูกๆหลานๆว่าติ
ลูกหลาน จ้ะ ดีใจโอ้เปิดเทอมนี่ลำบากคักเด้พี่น้องใช้จ่ายหลายจ้ะโอ้น้องไอ้หังไปมหาลัย
โอ้ยบ่ว่าแต่ผู้ใดแล้วผ่านมานี่ว่าวัยรุ่นว่ามันฟ้ากับดินจอดกันมับนั่นล่ะ
<laughs> ไม่ใช่แถวว่าโอ้ยก็มาเลียตัวนั่นแม่น้องไอ้แท้อาจังได๋สิว่าส่งลูกเรียน <laughs> มีผู้เดียวโอ้ยก็สิบืนบืนจนสุด นั่นล่ะพี่น้อง
ธรรมดาละแต่สมัยกี้โอ้ยว่ามันคักอยู่แล้วข้อยกับเมตูนะ
แม่น <laughs> เพิ่นว่ามีผู้เดียว
คำบ่ได้ยืนขึ้นไปนอนแล้วหาขายของขายค่า
มีผู้เดียวจังได้กล้าส่งลูกเรียนเพิ่นว่า <laughs> ต้องกล้าตัวพี่น้อง เพื่อลูกทำได้หมดซุอย่าง
เพื่อ เพื่ออนาคตข้างหน้าคือว่าทุกคนล่ะทุกคนก็ต้อง
<laughs> แม่น เพื่ออนาคตลูก
หวังว่าอยากให้ลูกได้ มีงานทำดีๆไปซั่นล่ะ
อืมไม่สิบ่ได้ลำบากคือเฮาเนาะ
แม่น เฮ็ดนาซุมื้อเข้าป่านาน้ำมันตะถืก
<laughs> ถือว่าพอได้ฮอดค่าไถค่าหว่าน
อืม ทำการทำงานแล้วมันยังสิพอได้เลี้ยงโตได้
ทุนจ้ะ จั่งซั้นเราสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าต่อไปก็สิบ่ไหว เฮ็ดแต่นาเลี้ยงลูกคือเราบ่ไหวดอก
ผู้หมักแล้วซิมมือดู
ชิมล่ะติเอ้า <laughs> ว่าจั่งซั้นติ
เจ้าแหม ข้อย อืมหั่นไปนำซิมไปนำตัวรสชาติมันเป็นจั่งใด
แซ่บ
เดี๋ยวโอเคอยู่แม่นบ่
พี่น้อง แม่น
เอาแม่น
แซ่บอยู่
ไอ้หั่นจะข้าวกันนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ
โอ้ เอาพี่น้อง
<laughs>
ตอนน้อยก็ให้ผู้เฒ่า
อืม
ตอนใหญ่ก็ให้ผู้หนุ่ม
ตอนนี้ เออกินไปเตี้ย
<laughs> ผู้เฒ่าก็เรียกกิน
ว่าว่าแล้วมันก็สิเฒ่าหมดทุกคนหรอว่าผู้แขวดีผู้แขวบ่ดีนั่นล่ะ
เพราะว่าตั้ง <laughs> ตั้งเรียกอันตั้งเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อยแหม
อืม นั่นสลับกันไป
อืม
กันมันต้นน้อยอีหลีก็จากนั้นนี่ก็แนบสองแนบสามไปซั่นล่ะตุ้ยกับเกี่ยว
ตู่ก็อยากออกมาหาหมู่พี่น้องวนอยู่พุ่น
อืม
เดี๋ยวสิห่อไปส่งเลาอยู่
แม่น
<laughs> อาบตากลมตากแดดบ่ทันได้
มันลมแห้งมันลมแห้งแต่มันแดดแต่มันก็ลมแห้งเป็นไดบ่
แม่น มันลมทอลมบ่ได้คันตาเราต้อง ตากแดดตากหยังบ่ได้
โอ้ สายกับแก้มนี่ห้วยว่ามัน กันเขียวยาวบ่แล้วเนาะโอ้ยหยุมมึงเด้อบ่ว่าอยู่นั่นล่ะ
อือ อันเด้พี่น้อง
อืม
มักพอแซ่บๆนี่ล่ะ
เอ้า
ต้มกับเปื่อยๆ
พอดียำกรุบๆนี่เนาะ
จักหน่อย แม่น ซุปหน่อไม้จ้าบัดนี้ มันเฮาแล้วแล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
พอพอพอ
นี่แต่ซุปบัดรุ่น
จะสิลงใส่หมูนี่ลงซุปหน่อไม้เด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แนวกินเฮา
โอ้ไว้ <laughs> ย่างใส่หมูทั้งซุปหน่อไม้เอาข้าวคั่วลงไป
อืม เด็ดข้าวคั่วลงไปตัวที
ข้าวคั่วจ้ะ พริกป่นลงไป
เทิงเฟี้ยงขึ้นหานเนาะมื้อนี้เนาะเฮา เทิงย่างใส่หมูเพิ่นว่า
หลายอย่างหลายแนว เอา
แม่นคือวางซั่น
เพียงจันพี่น้อง
<laughs>
ผงนัวจ้ะ น้ำปลาร้าแม่ม่วนใส่ไปเนาะ
อืม ยังว่า
ใส่แน่แล้วมันบ่เพิ่นว่า
ใส่หน่อยก็ได้เพราะ
ใส่อีกจักหน่อยเนาะ
เป็นยาแม่น
อืม น้ำปลาร้าลงจักหน่อย ปลา
เหยาะลงไปติพอได้กินหอมของ
เอาลืมตัวนี้
น้ำปลา ลืมหยัง
ลืมมันอยู่เชียงนี่แหละพี่น้อง
อืม
นี่หอม กับ ซี่ปอมหอมปอมเพิ่นว่า
โอ้ยแต่กี้เอิ้นแต่ผักชีจีนล่ะ เสียเปียกกับเสียปั๊มมาเอิ้นผักหอมป้อมเลยได้เอิ้นนำ
<laughs> มาเอิ้นหอมป้อม ทางอันนั่นเพิ่นเอิ้นทางเมืองเลยเนาะ
อืมหอมป้อมเลยติ
เพิ่นเอิ้นหอมป้อม
เสียเปียกกับเสียปั๊มเอิ้นหอมป้อมเนาะโอ้ยงงอยู่คือกันล่ะซั่นเนาะ
<laughs> ก็เลยได้เอิ้นเนาะเพิ่น
อืม
บ้านเฮาเอิ้นซี่กินล่ะพี่น้อง มันจะแซ่บคักพี่น้องบัดนี้ซุปหน่อไม้
หอมข้าวคั่วเด้บัดนี้ติ
หอมข้าวคั่ว พริกป่นเข้ากัน ซุปหน่อไม้พี่น้อง คักเป็นหยังเด้อบัดนี้เฮา
ตัวนี้คุยเพิ่นยังตัวว่าติ
คุยลงไป
อืม
สะระแหน่ใส่จ้ะ
เด้อ
ครบเครื่อง
คักเลยเด้อ ไปบัดนี้หาผักเขาข้าวน้ำลงกินนำกันเด้อครับ
ให้ซิมมันก็น่าเฮ็ดแล้วพี่น้องอุ้ยแหนบหลายๆอันตัว <laughs> เฮ็ดน้อยแล้วบ่พอคำแหม
แนบโลด
หือย้านผู้เฒ่ายำบ่ได้พี่น้องหือ ซิมมันก็น่ะ อืม
แซ่บบ่
อืมแซ่บ มาจ้ะกินนำกัน
มาเด้อพี่น้องบ้านห้องบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวก็ดีครับแซ่บๆนำกันครับตอนเช้ากินง่ายนำพอรุ่นนำครอบครัวครับ
เออกินง่ายนำกัน
มาเด้อจ้ะ ย่างไส้หมูนำกันมื้อนี้
เอามีสองกล่องจ้ะกล่องนี้กัน
แซ่บนำกันเด้อกินง่าย
เอฟ ซี สมองสุบว่าแล้วครับกินของง่าย
ซุปหน่อไม้
มาเมิดทุกคนล่ะเอิ้นมาทุกคนล่ะ
ย่างใส่หมูซุปหน่อไม้
มาเด้อลูกสาวคุณนิโค
แอมม่วนดีใจว่า
ดีใจ ดีใจข้าหดสวน
<laughs> อาคุณนี่ก็ซื้อเค้กวันเกิดให้ <laughs> บ่เคยมีเค้กนำเพิ่นจักเที่ย <laughs> ดีใจเด้เฒ่าปานนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ
ดีใจเลยเห็นเด็กหน่อยเขาดีใจแหละผู้เฒ่าของดีใจคักวันนี้
เพราะว่าเกิดมาบ่ได้เคยได้จัดนี่ล่ะ
เกิดมาบ่เคยได้จัด
อืม บ่ได้จัดเคยได้จัดงานวันเกิด
ไม่มีคนจัดให้ ลูกก็บ่แม่นบ่ดีได้ดีอยู่แต่ว่าเขาบ่จัดให้
แต่ลูกก็บ่ได้จัดพี่น้อง <laughs> ลูกก็บ่ได้จัดคือกัน
โอ้ซุปหน่อไม้ก็แซ่บตัว
แต่ว่าเราก็ นั่นเนาะแนวใดจำเป็นเราก็จั่งได้ใช้เลย
โดนๆได้กินทีหนึ่งก็ว่ามันคักแล้ว
น่าจำเป็น
ซอย เนาะ วันเกิดก็ไปทำบุญ เอาแล้วก็แล้ว
ทำบุญ อยู่บ้านไปทำบุญแล้ว วันที่หนึ่ง ที่หนึ่งพฤษภา
หนึ่งพฤษภา เกิดแม่ม่วน ไปทำบุญ
ปีนั้นก็ได้ทำบุญบวชต่ำ บวชวันที่หนึ่งพฤษภาเออ
วันเกิดอ่ะ ถึงบ่ล่ะแม่แล้วก็มาอีก
เถิง
ยังผมมาได้ไหม
อืม
ถึง
เอาเรื่องไปตามมันแบ่งหา
ผมแม่แม่เกิดวันที่หนึ่งสันติ
เออ
โอ
หนึ่งพฤษ
หนึ่ง
้
ภา
พฤษภา
อืมเลยได้ทำบุญวันเกิดให้
ปีนั้นมันอัน
ปีนั้นบวช
บวชให้หลาน
ปีนั้นบวชต่ำ
อืม
บวชต่ำ วันที่หนึ่งพฤษภาพอดี
นี่พอเดือนกรกฎาเห็นบ่
เดี๋ยวยังบุญ <laughs> มาจากมันเกิดทำไมยินวัน
เกิดจากวันเกิดเจ้าของ
นี่มันเขียนไว้เด็กก็รู้จัก
อ๋อเพิ่นก็
เขียนไว้ อันนั้น
มันก็มีในบัตรประชาชนอยู่
เออเขียนไว้ในบัตร
บัตรประชาชนมันก็มีให้อยู่
บัตรสอง เก้าศูนย์
อืม เก้าศูนย์ติแม่
อืม
ก็ต้องว่าเจ็ดสิบเจ็ดตัวคั่น
เจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ย
อืม
เก้าศูนย์
ครบเจ็ดสิบเจ็ดปี
ดีบ่ดีมันออกมื้อแลงอยู่ว่าติ
เจ็ดสิบเจ็ดปีพี่น้อง เจ็ดสิบเจ็ดปีเต็มโอ้เด็กสวยเด็กงาม เด็กครู เด็กขีด เด็กขีดเด็ก
เจ็ดสองกับสิบสี่เท่าแล้ว
เด็กเจ็ดเด็กขีด
ท่าน ไป
แต่ว่าเบิด
ไปวัดหมู่บ้านไปท่าน
อืม
ปรารถนาได้ร้อยปีพุ่นเด้อ
โอ้
แต่ว่าร้อยปีแต่ว่าย่างไปวัดฮอดเด้ล่ะ
อืม
บ่แม่นสิก้อมเกาะอ้อมเกาะเด้อ
หลายปีแต่ว่าให้ได้ไปวัดไปทำบุญ
ไปวัดได้ ไปทำบุญได้
ได้
ไปบ่ได้ก็คือบ่ฮอด
ให้ให้แข็งแรงอยู่ร้อยปีก็ให้แข็งแรงให้
นุ่มดีตัวเนาะ
แข็งแรง
ไปมาได้เพราะมันนั่น สุขภาพแข็งแรง ให้อยู่แบบ อยู่จนร้อยปี ยืนอยู่เด้อเนาะแม่ม่วนก็แข็งแรงอยู่
หลายหลายอยู่เด้คนยืนก็ได้
บุญหลายอยู่โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีเป็นบุญ
หลายอยู่ โรคประจำตัวก็บ่มีคือหมู่
อืม
เจ้าของอายุยืนเลยคิดฮอดแม่บัดนี้
มันว่าการ
<laughs>
บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เนาะ ฮอดแม่แม่บ่ยืนตินะ
แม่บ่
แม่ใหญ่
เกิดมาบ่เห็นแม่
อืม เกิดมาจำหน้าแม่บ่ได้
บ่
<laughs>
แม่ไปก่อนว่าติ
คันเว้าเรื่องชีวิตแม่ให้ฟังนี่นั่งไห้พี่น้องแม่เว้าเรื่องชีวิตให้ฟังอย่าต้นหลายนั่งไห้ แม่ก็บ่มีพ่อก็ไปเอาพ่อใหม่ <laughs> แม่นางไอ้จำมาเลยได้สรุปมื้อนี้
แม่ตายก็ได้ใต้
เว้า
บ่แม่นใต้กระเจียงเด้พี่น้อง ใต้กระบอง
อืม
รู้จักกระบองบ่มื้อนี่ <laughs> ซุมื้อนี่
สมัยตะกี้มีแต่กระบองว่าติ
เออใช้กระบอง อันทำเพิ่นทำบุญหาแม่ใช้กระบอง หมอลำก็
หมอลำบ่มีเตียงบ่มีห้านว่าติ
หมอลำก็มีอยู่เด้อันครูรู้น้องอั่วพ่อล่ะเป็น
ติ อืม
พ่อเราเป็นพระเอกเด้
ก็เป็นหมอลำ <laughs> พ่อใหญ่
อืม
พ่อเราเป็นพระเอกหมอลำ
เป็นพระเอกหมอลำเด้อพี่น้อง แต่แม่น้องไอ้ลำบ่เป็น
แต่หมู่นี่บ่ได้บ่ได้พ่อใหญ่อั่นหมู่น้อง
คือพ่อใหญ่
น้องใหม่เพิ่นจั่งได้
อืม
น้องเราไปเอาแม่ใหม่เพิ่น เป็นหมอลำหมด
ลำ
จังเสียงดีว่าติ
อืม มารุ่น
เจ็ดขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้ย่างไส้หมูกับซุปหน่อไม้โอ้หวานคักอยู่ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า